อระหูเทวามนุสสาจมาคลานีอาจินตยุนภาคังขมานโสุธานังปรุยิมังคลรมวัตมังอาสวันาจะพาลานังปิตานันจะเสวันา Japa japo chaniyana nge tama kalamu tama patiro patesa waso japo pe jaka taku nyata atasama paniti jae tama kalamu tama pausacan jasipa jawinayo jaya tava jate sama kalamu tama mata pitu patanam puerta tarasam koh anakula jata sama kalamu tama tanam jaya taka tanam jasam koh anawacha nikama เอตามังคละมุตตงอารติวิรติปะปามะจัปานาจัสัญญโมอาปะมาโทจะตตาเมสุเอ ตัมมังคลรมัวตาหมังคารหัวจะนิวาตัวจะสันตุทิจัตตาหยุตาตาเลนะธรรมมาสวัสดงเอตาหมังคารมัวตาหมังคันตีจะโสวะจะสตาสมันาหนันจะกาสนังกาเลนะธรรมมาสาธาชัยเตาหมังคาร มตมังตพจะพระมจริยานจอริยสัจนาตาสนังนิพพานสจิกิริยาจเอตัมงกลมัวตมังพัวธาสโรกะหังเมหิจิตตัยาสนกรรมปติอโศกกรเวรชังเขมังเอตัมงกลมัวตมังเอตั Disani katawanan sahabat Amat beracita sahabat Naso tingkat cantik-cantik Sambang kalamu tamantik